สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องพ่อบ้านดารา Channel อีกแล้วครับ นี่ก็สิ ได้โอกาส ฝนบ่ตกครับ ช่วงหน้าฝน ฝนตกหลายมื้อหลายก็บ่มีเวลามาล้างบ่อน้ำพุเบิ่งตะไคร่ขึ้นแล้วครับ ตะไคร่ขึ้นบ่อน้ำพุเบิ่ง สิได้ล้างออกครับมื้อนี้ นี่ครับเดี๋ยววันนี้จะได้เวลาล้างแล้วถึงเวลาแล้ว ฝนคือสิเซาแล้วครับ ที่สวนนี่นะครับสวนหม่องปลูกต้นกล้วยด่างไว้นะครับ ปลูกไว้สองต้นกล้วยด่าง กำลังงามเลยครับ อ่ะไปรับไปชมกันเลยครับเด้อ ได้เวลาแล้วมื้อนี้ นี่ต่อสายน้ำดูดออกกันครับ ดูดน้ำออกก่อน ค่อยขัด ถ้าเรามาขัดแล้วมันยาก น้ำเป็นดำเลยพี่น้อง บ่ได้ขัดมาหลายมื้อแล้วครับฝนตก นี่ได้โอกาส ฝนก็สิเซาตกแล้วมั้ย ฝนก็สิไปแล้วแหละ คักน้ำเกลือ ขัดไล่ไปนำพี่น้อง ฝนตกแล้วตะไคร่ขึ้น ตะไคร่ขึ้นแล้วก็ต้องมาล้างออกเวลาฝนเช้าตก นี่นะครับแต่ละมื้อ งานพ่อบ้าน เฮ็ดไปเรื่อยๆครับ ดูแลความสะอาด ขอต่อน้ำก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง เสร็จเรียบร้อยมื้อนี้ นี่นะ นี่จะขัด เครื่องดูดน้ำกันครับ เวลาเติมน้ำแล้วพี่น้อง อืมคืออยู่ นี่นะครับ ขัดออกแล้วก็เหลือส่ำนี้นะครับ หินมืดๆนะครับ เป็นตะไคร่จับ เปิดเนี่ยทางนี้ ครับเปิดน้ำให้ดูครับ บ่อน้ำพุงามๆเลยครับอยู่สวน นี่นะ บ่อน้ำพุอยู่สวน หลังบ้านสวนย่อมน้อยๆครับ ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับเด้อ ก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง เข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตามในช่องพ่อบ้านดารานะ Channel นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ได้ทำคลิปใหม่ๆพ่อแม่พี่น้อง ได้เบิ่งได้ชมอีกครับ วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม